สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่ตรงนี้ถ้าตรงไปก็เป็นสถานีรถไฟหัวลำโพงหรือสถานีรถไฟกรุงเทพนะฮะ ตรงนี้เป็นคลองพดุงนะฮะ ก็ มาตรงนี้หน่อยนะครับ มี ซากรถไฟหุ้มเกราะนะครับ ที่ใช้ในสมัยก่อนนะครับ จอดทิ้งเอาไว้นะฮะ ตรงนี้ผมอยู่นอกเขตรั้วนะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็น รถไฟครับ ก็คือคงพ่วงเข้าไปกับขบวนรถไฟ ในสมัยก่อนนะฮะ นี่ก็ดูตามสภาพเขามาตั้งเอาไว้อยู่ตรงริมทางนี้ฮะ ไม่ได้มีป้ายบอก ข้อมูลอะไรนะครับ แต่ตรงนี้อยู่นอกเขตรั้วนะฮะ ไม่แน่ใจว่าอีกด้านนี่เขามีป้ายไว้หรือเปล่า แต่ดูเหมือนน่าจะไม่มีนะ ก็จะเป็นช่อง นะครับ มีขึ้นลง เป็นขนาดเหมือน ถ้าเทียบนี้สีเขียวเปรียบ ให้ ประมาณเหมือนถังน้ำขนาดใหญ่นะฮะ แล้วก็ มี ช่องให้มียิงปืนออกมานะครับนี่ให้ปากกระบอกปืนออกมา แล้วก็ช่องด้านบน นะครับ ถ่ายเก็บเอาไว้ครับ เพราะไม่รู้ว่าต่อไปเนี่ยเขาจะยัง วางไว้ตรงนี้หรือเปล่า หรือไปจัดแสดงที่ไหนยังไงนะฮะ นี่ฮะ ครับมีช่องอยู่ด้านหน้า อ่าแล้วก็เหมือนมีไฟนะครับ แล้วก็มีอะไร น่าจะเอาไว้ ต่อกับด้านหน้าของหัวรถจักรนะครับ นี่ครับ เป็นเหมือนคล้ายๆรถถังติดล้อแล้วก็เลื่อนไปบนรางนะครับ ก็ถ่ายเดือน อ่า ตุลาครับ สองห้าหกสาม สองศูนย์สองศูนย์ ตรงนี้จะเป็นช่วงที่มีข้อต่อนะฮะ ก็บริเวณนี้เป็นด้านไหน ตรงนู้นก็มี รถไฟนี่เป็นเหมือน รถอาเซียนนะ น่าจะเป็น รถเก่านะ รถรุ่นเก่า แล้วก็มาดัดแปลงเหมือนคล้ายๆเป็นห้องสมุดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ก็มี ลักษณะ รถแบบต่างๆที่ใช้ในงานรถไฟนะครับ นี่ก็ไว้ขนของ นี่ก็เอา มาดัดแปลงเป็นที่นั่งครับผม ถ้าใคร สนใจมาเนี่ยรถเกาะเขาอยู่ตรงเนี้ย ใกล้ๆติดกับคลองพดุงเนี่ยต้องเดินมาหน่อยวันนี้ ฝนตกครับ เหมือนเมื่อก่อนจะไม่ใช่สีนี้นะ เขามาทาสีใหม่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ ข้างบนมีคล้ายๆป้อมปืนเล็กๆ เคยเห็นในสารคดีรถเกราะของประเทศอื่นจะใหญ่กว่านี้มากครับบาง ที่เขามีเป็นแบบมีปืนใหญ่ในตัวนะครับเป็นปืนใหญ่เลยนะครับไม่ใช่ปืนรถถังปืนใหญ่จริงๆเลย อ่า เอาไว้เคลื่อนที่ไปรบกันในกลางทาง นะครับตามทางรถไฟสมัยก่อน แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม รถไฟหุ้มเกราะที่ สถานีรถไฟหัวลำโพงครับแต่ตรงนี้อยู่ไกลจากตัวสถานีนี่อยู่มาตรงด้านหลังนะฮะ สวัสดีครับ